กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะอ่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแรกของเราในการเริ่มต้นปี หกหก นี้นะคะสองห้าหก หรือคศสองศูนย์สองสาม นี้นะคะทุกคน อ่ะแอดก็ให้ทุกคน อ่ามีความสุขในวันขึ้นปีใหม่นี้นะคะร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะคะอ่ะ เรามาดูกันว่าสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดกันนะคะทุกคนทุกคนเห็นใบดำที่แอดลงให้ไหมก่อนคลิปล่าสุดนี่นะคะ คลิปก่อนที่แอดจะลงคลิปนี้นะคะย้อนไปหนึ่งนะคะก็คือที่แอดลงให้ในกลุ่มนะคะกลุ่มนะคะแอด ก็จะลงเป็นใบดำนะคะแล้วก็ชุดแนวทางเลขเด่นบนนะคะแล้วก็แนวทางเลขเด่นล่างนะคะแล้วก็เป็นชุดสามตัวนะคะ อ่าแล้วก็จะมีอีกหลายๆสูตรนะคะที่แอดลงไปให้ในกลุ่มนะคะอันนี้ก็คือชุดสรุปนะคะส่วนมากใครที่แบบอ่า ดูเลขไม่เป็นนะคะสามารถดูได้ในใบดำนะคะที่แอดลงให้แต่อันนี้แอดทำเป็นกระดาษมานะคะแอดเขียนตอนที่แอดไปทำเป็นต้นแบบของใบดำนะคะอ่ะก็เลยเอาใบนี้มาให้ดูก่อนเพราะว่าโทรศัพท์อีกเครื่องแอดมันแบตหมดนะคะก็เลยชาร์จไว้ก็เลยเอาตัวนี้มาให้ดูแทนนะคะก็จะเป็น ใบเดียวกันกับที่แอดลงให้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะอ่ะในตารางของแอดนะคะ อันนี้งวดงวดก่อนนะคะก็คืองวดวันที่สามสิบเนาะเขียนไว้ตรงนี้ก่อนสามสิบ สิบสอง หกห้านะคะปีที่แล้วนะคะผลออกหนึ่งเก้าหกห้าแปดถูกต้องไหมคะ นะก็มาดูว่าในใบดำใบสรุปที่แอดลงให้ในกลุ่มสำหรับเป็น สำหรับสมาชิก วี ไอ พี นะคะ เลขลับวงในรัฐบาลของแอดนะคะใครที่อยากจะสามารถดูฟรีได้ในช่อง YouTube ของแอดนะคะแต่ถ้าใครอยากจะเข้าไปเป็นสมาชิกในกลุ่มก็สามารถเข้าไปได้นะคะเดี๋ยวแอดจะทิ้ง ไอ ดี ไว้ด้านล่างนะคะสามารถไปดูได้นะคะในคอมเมนต์นะคะทุกคน แอดก็จะเริ่มทยอยส่งตัวเลขให้แล้วนะคะเป็นชุดใบดำชุดเหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับใครที่ ดูเลขนะคะให้ดูในใบดำเป็นหลักก็ได้นะคะดูในตารางใครชอบวินในตารางก็ได้นะคะก็แล้วแต่ทุกคนชอบนะคะแอดก็จะสรุปให้เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วแต่งวดบางงวดก็มีเลขน้อยบางงวดก็อาจจะมีเยอะนิดนึงนะคะแต่ว่าแอดก็จะวงกลมหรือว่าอะไรเป็นเลขเด่นแต่ว่าถ้าใครชอบนอกเหนือจากที่แอดอะวงกลมให้ก็สามารถพิจารณาดูได้นะคะ อ่ะ ในตารางนะคะแอดก็จะให้เจ็ดหกห้า หนึ่งเก้าหกนะคะแอดก็จะวงกลมในใบดำไว้คือเลขหกแล้วก็เลขเก้านะคะทุกคนสามารถย้อนดูได้นะแอดไม่ได้โกหกนะคะอันคือแอดแจกให้ฟรีแล้วนะคะตั้งแต่งวดที่แล้วพอแอดลงคลิปไม่ทันนะคะทุกคนเพราะว่ามันปีใหม่งานก็เยอะด้วยนะคะอันนี้เพิ่งมีโอกาสได้มาทำคลิปให้ทุกคนได้รับชมนะคะอ่ะ นี่นะคะแอดก็วงไว้หกกับเก้าผลออกหก เก้าก็เข้านะคะเข้าสามตัวเลยนะคะสำหรับตารางของแอดนะคะก็ เข้าทั้ง หนึ่งหกเก้า สามตัวบนนะคะหนึ่งเก้าหกแล้วก็สองตัวล่างคือห้าแล้วก็แปดนะคะ วินตัวนี้ มันก็มีเข้ามีหลุดนะคะแต่งวดส่งท้ายปีนี้แบบว่าแตกสามตัวบนแตกสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างเลยนะคะนี่เข้าหมดเลยนะคะสำหรับชุดในตารางนะคะ อ่าหกตัวนะคะก็เข้าไปห้าตัวเลยนะคะเม็ดเดียวแอดให้ไปที่เจ็ดหกนะคะแล้วก็รูดนะคะวิ่งรูดแอดให้ห้ากับศูนย์ก็มาที่ห้าเข้าล่างนะคะตรงนี้ก็เข้าที่ วิ่ง วิ่งรูดไปที่ห้านะคะอันนี้ก็คือเข้านะคะ เข้าที่ห้านะคะนี่ อันนี้ก็เข้า เม็ดเดียวแอดให้เจ็ดหกก็ไม่เข้านะคะเด่นไปที่ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด ศูนย์ อ่า ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะก็มีตัวเด่นที่แอดวงให้ก็มีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวอันนี้มันสามารถแตกเข้าทั้งบนทั้งล่างได้เลยนะคะแต่รอบนี้หลุดไปนะคะแอดไม่ได้ไม่มีหกเก้านะคะสำหรับชุดตัวเด่นนะคะ แต่ว่าเข้าที่ตัวตารางนะคะสามารถดูควบคู่กันได้อันนี้ก็มาเข้าที่ห้าแปดล่างนะคะตรงนี้ นะ เข้าที่ห้าแปดล่างนะคะทุกคนตรงๆนะคะ ในใบดำของแอดนะคะอ่ะแล้วก็ เฉียดฉิวไปก็คือ อีกใบหนึ่งนะคะแอดให้หนึ่งห้าเก้าไปมันก็ออกหนึ่งเก้าหกนะคะหลุดไปหนึ่งแต้มนะคะแล้วก็แอดให้ที่เก้าเจ็ดหนึ่ง ออกที่หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าหกนะคะอันนี้ ถ้าลดแต้มลงมาก็จะได้สามตัวแอดให้ไปที่เก้าเจ็ดหนึ่งก็น่าเสียดายนะคะทุกคนค่ะ ก็น่าเสียดายเลยสามตัวงวดนี้เอาใหม่ค่ะจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ อ่ะ เสียดายสามตัวมากเลยนะคะแต่ว่าแอดก็ไปวินบิน เลขวินค่ะแอดก็ได้สามตัวมานิดหน่อยนะคะงวดนี้ก็กรุบกริบได้แต่ต้อนรับปีใหม่นะคะทุกคนอ่ะแล้วก็มาดูชุด แนวทางเลขเด่นบนนะคะสำหรับชุดนี้แล้วก็ มันเข้าไปตัวอ่า เดี๋ยวแอด ต้องเอาสี อ่า อันนี้ล่างออก ล่างออก ห้าแปดเอาปากกาไม่ออก ห้าแปด นะคะล่างออกห้าแปดนะทุกคนนี่ อ่ะอันนี้บนโทษทีนะคะบน บนออกหนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าหกนะคะสำหรับบนนะคะบนออกหนึ่งเก้าหกนะคะ บนออกหนึ่งเก้าหกในนี้มันไปเข้าที่ชุดรองนะคะนี่ชุดรองชุดเด่นตรงนี้มันไม่เข้านะคะหลุดไปมาเข้าที่ชุดรองนะคะ สลับตัวเด่นอันนี้คือในในชุดสรุปแนวทางเลขเด่นบนไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะคะจะมีแค่ตัวที่แอดวงกลมนะคะแต่นี่มันเป็นชุดเต็มของแอดแต่พอเวลาแอดไปสรุปในชุดเด่นบนจริงๆมันก็จะมีแค่ชุดวงกลมแล้วก็ชุดที่คัดเด่นออกมานะคะก็จะมีหกเก้าด้วยนะคะก็ อยู่ในนี้นะคะไปดูได้นะคะย้อนหลังไปดูได้คลิปก่อนหน้านี้นะคะอ่ะมันก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะคะมีแค่ตัวที่แอดสรุปไปแล้วนะคะอันนี้มันเป็นใบเต็มนะคะ อ่ะอันนี้ก็เข้าเก้าหกไปนะคะในชุดวิน วินนะคะแอดก็ให้ไปที่ กี่ตัวไม่ใช่ไม่เยอะขนาดนี้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแอดน่าจะให้หกตัวนะคะ ในในชุดนั้นนะคะ ก็เข้ามาที่หกกับเก้านะคะสำหรับชุดวินหกตัวนะคะ อ่าในชุดสรุปของแอดนะคะ อ่า นะคะอ่าก็ได้แต้มอันนี้คือแต้มนะคะแต้มของแอดอ่าเก้าหกแต้มห้าก็เข้านะคะแต้มห้านะคะอันนี้สำหรับแต้มนะคะแต้มบนนะคะในงวดวันที่สามสิบธันวาคมอันนี้ก็คือชุดบนนะคะอ่า ชุดวิ่งลูดก็หลุดไปเนาะออกหกเก้าชุดวิ่งลูดหลุดนะคะก็จะมีแค่เข้าตัวเจาะนะคะแต่เป็นชุดรองนะคะเข้าแต้มนะคะแล้วก็ชุดวินก็เข้านะคะสำหรับชุด อ่าเลขเด่นบนค่ะอันนี้ก็จะเป็น อ่าแนวทางเลขเด่นล่างนะคะอันนี้ล่างออกที่ ห้าแปดนะคะอันนี้ ห้าแปดมันแต้มสามนะคะแอดตัดแต้มผิดอีกแล้วนะคะทุกคนสำหรับงวดนี้นะคะแต่งวดหน้าก็ แอดทิ้งสูตรนี้ไว้แล้วอ่าไปแล้วนะคะอีกสูตรหนึ่งที่แอดทำไว้แอดจะเอาสูตรนั้นนะคะมา มาให้ทุกคนดูนะคะสูตรนี้ก็พักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวลองดูสถิติของมันอีกรอบนะคะแต่ก็ยังจะไม่ยังไม่ได้เอามาลงให้ทุกคนดูเดี๋ยวเราเอาสูตรใหม่มาลงแล้วกันเนาะอ่ะ อันนี้แต้มผิดนะคะสำหรับแต้มแต้มผิดไปก็เลยทำให้เราจับ อ่า เขาเรียกว่าชุดวินไม่ถูกนะคะ แต่ว่าในในตัวชุดวินนะคะแอดให้ไปหกตัวนะคะนี่ชุดวินแอดให้ไปหกตัวผลออกล่างที่ห้า แปดก็เข้านะคะสำหรับใครที่ไม่มั่นใจในในในตัวสรุปหรือว่าแอดที่แอดวงไว้สามารถดูในช่องวินได้นะคะก็ถ้าสมมติเลขหกตัวก็แค่สามสิบบาทนะคะทุกคนสามสิบหรือว่า วินเลขนะคะสำหรับล่างอย่างเดียวก็ประมาณสามสิบบาทนะคะในหกตัวนี้นะคะก็ ถ้าไม่อั้นก็จะได้ เท่าไหร่ละแล้วแต่ที่เนาะ อืม หรือว่าไปตามหาซื้อลอตเตอรี่ได้นะคะอ่าส่วนอ่าแล้วใครที่เห็นว่าตัวเลขตรงนี้เยอะนะคะสามารถดูในใบดำได้เลยนะคะที่แอดส่งในอ่าไลน์กลุ่มไว้นะคะ อ่าใครที่อยากจะสนใจเข้าไปในกลุ่มนะคะ สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ อันนี้มันก็เข้าไปทั่วตัวตัวที่แอดไม่ได้วงนะคะ เพราะว่าไม่ได้ตัดแต้มแต้มมันไม่ถูกนะคะ อันนี้ก็เข้าไปที่ห้าแปดนะคะสำหรับล่างอ่าชุดสาม สามตัวนะคะ รอบนี้แอดได้สามสิบสามชุดนะคะ ปกติมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ แต่ว่ามันตามตามสูตรถ้าแอดตัดตัวไหนทิ้งก็ กลัวที่จะ หลุดยิ่งเข้าไปใหญ่นะ ส่วนมากตัวไหนที่แอดมั่นใจแอดจะเข้าเอาไปทิ้งไว้ในใบดำนะคะทุกคน ในใบดำมันก็จะครบสูตรเลยนะคะ อ่ะ อันนี้ออก หนึ่งอ่าหนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าหกนะคะสำหรับสามตัวบน อ่ะอันนี้ก็เฉียดฉิว หลุดไปนะคะ หลุดไปหนึ่งแต้มก็คืออันนี้ หลุดที่เลขห้านี่เก้าเจ็ดหนึ่งเห็นไหม เก้าเจ็ดหนึ่งก็หลุดข้ามไปนะคะ ข้ามหกไปนะ นี่อันนี้ก็คือใบสรุปของแอดนะคะ หรือว่า สำหรับสมาชิก วี ไอ พี เท่านั้นนะคะ ใครอยากจะสมัครก็สามารถไปเป็นสมาชิกร่วมกันได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะ อืมไม่อยากเข้ากลุ่มนะคะ สามารถดูใน YouTube ได้ฟรีๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ในกลุ่มก็ ในกลุ่มก็สะก็จะได้เลขชุดอ่ะ ขอชี้แจงนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เข้าไปในกลุ่มนะคะแอดก็ จะส่งให้เป็นหนึ่งปีนะคะหนึ่งปีก็คือจะมียี่สิบสี่งวดใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าใครเข้าเร็วหน่อยก็จะได้เต็มงวดแต่ถ้าใครเข้าช้าก็จะสิ้นสุดที่ ปลายปีพอดีนะคะ ปลายปีหลังจากนั้นก็จะเข้ากลุ่มฟรีตลอดชีพนะคะไม่ ไม่คิดอะไรเพิ่มนะคะก็เป็นสมาชิกได้ฟรีๆเลยนะคะก็จะมีอาจจะมีกลุ่มของหวยลาวหวยฮานอยเพิ่มเติมนะคะสำหรับสมาชิกในกลุ่มก็แตกปังๆกันไปเยอะแล้วนะคะ งวดที่แล้วก็มีคนได้หลายตัวเช่นกันนะคะ อ่ะ เด่นล่างนะคะ อันนี้ใช้แสนคูณสองนะคะอันนี้ สูตร เอฟ หนึ่ง นะคะที่เป็นเด่นล่างที่ใช้แสนคูณสองนะคะทุกคน งวดที่ผ่านมานะคะคือวันที่สามสิบธันวาคมหกห้าออก ออกที่ห้าแปด จากที่หลุดไปกลับมาเข้านะคะ อันนี้แอดเขียนไว้เดี๋ยวเราค่อยมาทำต่อนะคะ อ่า ก็เข้าที่ ห้านะคะก็กลับมาเข้านะนี่ นี่เด่นล่างสำหรับสูตร เอฟ หนึ่ง นะคะก็กลับมาเข้าเดี๋ยวเราก็ตามต่อสูตรนี้กันไปนะคะ อ่าต่อไป ก็เป็นสูตร เอฟ สอง นะคะ สูตร เอฟ สอง นะคะนี่ เดี๋ยว สูตร เอฟ สอง นะคะออกห้าแปดก็เข้าที่ห้านะคะก็ถือว่าเข้าเดี๋ยวเราก็ตามต่อกันนะคะสำหรับตัวชนนะคะ ลบก่อนเดี๋ยวสับสนนะคะอ่าสำหรับตัวชน เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง นะคะชนที่สามห้าเก้าก็เข้าที่ห้าตัวชนมานะคะอ่าอันนี้ก็คือสูตรที่เข้านะคะทุกคนสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดนะอ่ามาดูที่ดาวหนึ่งดาวหนึ่งผลออกที่ห้าแปดใช่ไหมคะล่างก็กลับมาก็เข้านะคะเดี๋ยวเราก็ต้องตามต่อสูตรที่เข้าไปเรื่อยๆนะคะอันนี้เข้าติดต่อกันมาหลายงวดแล้วอันนี้ที่แอดลงในช่องนี้นะคะก็เพิ่งลงไปสามงวดนะคะก็เข้าทั้งสามงวดเลยนะคะยังไม่หลุดนะคะต่อไปดาวสองสูตรดาวสองนะคะอันนี้ยังเป็นเด่นล่างนะคะผลออกที่ห้าแปดนะคะวันที่สามสิบธันวาคมก็ยังเข้าอยู่นะคะอ่ะยังเข้าอยู่นะคะสำหรับดาวสองนะอ่ะดาวสองดาวหนึ่งและดาวสองจับประกบคู่กันนะจับชนกันที่อ่าได้ที่เจ็ดห้าก็มาที่เลขห้าอ่ะสูตรดาวหนึ่งดาวสองก็เป็นที่น่าสนใจนะคะสำหรับ เอส แอล นะคะอ่าเน้นหลักสิบล่างหลุดหลุดเลยนะคะเจ็ดเก้าสองงวดที่งวดวันที่สามสิบธันวาคมหลุดนะคะหลุดซ้อนกันไม่รู้ว่างวดหน้าจะมาไหมแต่ว่าก็ยังทำไว้อยู่นะคะเดี๋ยวถ้ายังไงสูตรนี้เอาไว้หลังๆแล้วกันนะคะเอาสูตรที่มันเข้าดีๆมาให้ทุกคนดูก่อนเนาะระยะสั้นนะคะสามสิบธันวาคมก็อ่าสี่สิบก็ไม่มีนะคะออกห้าแปดก็หลุดไปหลุดสองรอบนะคะก็อ่าสูตรนี้แอดก็จะไม่ได้ให้ทำให้ทุกคนดูแล้วแต่ก็ยังจะทำไว้เป็นสถิติอยู่นะคะถ้ามันหลุดเยอะเกินไปก็ทิ้งไปเลยนะคะอ่าเด่นล่างนะคะระยะยาวระยะยาวนะคะงวดที่สามสิบธันวาคมใช่ไหมออกห้าแปดหลุดนะคะสำหรับระยะยาวตั้งแต่ต้นปีหนึ่ง สอง สาม สี่หลุดไปสี่ครั้งนะคะเดี๋ยวเรามาดูรอบหน้านะคะก็ยังให้โอกาสนี้อยู่อ่าสูตรนี้อยู่เพราะว่าเพิ่งหลุดไปนะคะมั่นใจมาจริงมั่นใจมาจริงแอดอ่าหลุดนะคะงวดนี้แอดให้สี่หกเจ็ดนะคะออกที่ห้าแปดนะหลุดสอง สองงวดซ้อนนะคะเพราะฉะนั้นงวดนี้นะคะแอดก็ไม่รู้ว่าแอดจะเอาลงให้ทุกคนดูไหมอาจจะหยุดสูตรนี้ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเอาสูตรใหม่มาลงให้นะคะอ่าสูตรนี้ก็ยังทำสถิติไว้อยู่นะคะเดี๋ยวยังไงต้องดูอีกทีนะคะสำหรับสูตรที่หลุดไปนะคะก็ต้องมาวิเคราะห์อีกทีนะคะอ่าสำหรับสูตร ดี หนึ่ง นะคะ ดี หนึ่ง นะคะ ดี หนึ่ง ออกห้าแปดมาสองตัวเลยนะคะห้าตัวมาสองตัวห้าและแปดหลังจากที่หลุดไปก็เข้านะคะเดี๋ยวรอบหน้าก็ต้องตามต่อนะคะสำหรับสูตร ดี หนึ่ง นะคะอ่า ดี สอง ผลออกห้าแปดนะคะมาที่เลขแปดนะคะสำหรับ ดี สอง ก็ถือว่าเข้าในหน่วยล่างนะคะ อ่ะ ดี หนึ่ง และ ดี สอง จับชนกันงวดที่ผ่านมา ศูนย์แปด ออก ห้าแปด ก็ถือว่าเข้าที่เลขแปด เข้าที่หลักหน่วยก็ต้องตามต่อกันนะคะทุกคน สูตรร่ำรวยที่แอดลงให้นะคะ สูตรร่ำรวย อ่า เดินดีมาตลอดเลยนะคะทุกคน มางวดที่ สามสิบ ธันวาคม แอดให้ เก้า กับ ศูนย์ หลุดไปนะคะ ออก ห้าแปด แต่เราก็ต้องตามต่อเพราะว่ามันหลุดแล้วมันก็เข้านะคะ เดี๋ยวเราตามต่องวดหน้านะคะ ในงวดถัดไปนะคะ เราก็ไปดูว่าสูตรไหนจะเข้าเยอะนะคะ หรือว่าอะไรก็เดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันในแต่ละสูตรนะคะ สูตรไหลยาวนะคะสำหรับเด่นล่างนะคะ ไหลยาวออกที่ ห้าแปด ไหลยาวหลุดไปนะคะ หลังจากที่ต้นปีไม่เคยหลุดเลยนะคะ มาหลุดงวดสุดท้ายนะคะ ดูได้เลยนะคะ สูตรนี้เดินดีมาก งวดถัดไปเราก็ต้องตามต่อนะคะ นี่ นี่นะ งวดที่แล้ว หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ออก ห้าแปด ตายเลยค่ะ งวดนี้ไหลยาว แต่ว่าก็ต้องดูอีกสูตรงวดที่ผ่าน อ่า งวดถัดไปนะคะ เดี๋ยวสูตรนี้ก็ต้องตามต่อนะคะ เพราะว่ามันไม่เคยหลุดเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตร ไหลยาวหลุดเนาะ ดี สอง มันเข้า มันเป็นสูตรประกบนะคะ สูตรชนนะคะ ออก ห้าแปด ดี สอง ก็เข้าที่ แปด ไหลยาวหลุด มันก็เลยทำให้ตัวชนไม่มาทั้งที่ ปกติแล้วตัวชนจะมางวดหน้าก็ต้องตามต่อนะคะ เพราะว่ามันเดินดีทั้งสองสูตรเลยนะคะทุกคน แอดลงให้ทุกคนเยอะมากเลยนะคะสำหรับสูตรเด่นล่างนะคะ ก็มีสูตรที่เข้า เยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ไม่ได้ลง มันก็มี ต่อไปสูตรโชคดีนะคะ อ้าวน้องแมวนะคะ เริ่มเล่นกับแอดแล้ว อ่ะ สูตรโชคดีนะคะ ออกที่ ห้าแปด ใช่ไหม ออกที่ ห้าแปด ก็เข้าสองตัวเลยค่ะ ห้ากับแปด ตั้งแต่ นี่นะ ตั้งแต่ สิบหก มีนาคม ยังไม่หลุดเลย เดี๋ยวตามต่อสำหรับสูตรโชคดีนะคะทุกคน อ่ะ ต่อไปแต้มล่างหลุดนะคะ ไม่เอา ทิ้ง สองงวดนี้แบบ ห้า ห้าแปด แต้มสามนะ ก็หลุด ไม่มีแต้มสามสักสูตรเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอา เอาสูตรใหม่นะคะทุกคน สำหรับแต้มล่างนะคะ ต่อไปก็มาดู บนมีสูตรไหนเข้าบ้าง บนนะคะที่แอดชอบเลยก็คือสูตรเดินดีแล้วก็สูตรต่อเนื่อง อ่า นี่สูตรเดินดีนะคะ อ่า นี่นะคะ สูตรเดินดีนะคะ บนนะคะ ต่อไปก็คือบนนะคะ ออก หนึ่งเก้าหก ก็มาที่ เก้า อันนี้ตามต่อนะคะ สูตรเดินดีเข้านะคะ ต่อไปสูตรต่อเนื่องก็เข้านะคะ ออก หนึ่งเก้าหก ก็เข้าไปที่ หนึ่ง และ หก เป็นคู่โต๊ด หนึ่ง และ หก นะคะ เป็นร้อยแล้วก็หน่วยเข้าไปตรงนี้นะคะ นี่นี่ นี่ ตอนแรกแอดวงตรงนี้นึกว่ามันจะมาหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย แต่ว่ามันมาเข้าคู่นี้นะคะสำหรับคู่โต๊ดนะคะ งวดหน้าเดี๋ยวก็ต้องมาดูเพราะว่ามันน่าจะจับเป็นคู่โต๊ดได้อีกงวดนะคะ ต่อไปชุดมาตรฐานหนึ่งนะคะ มาตรฐานหนึ่งก็ ไม่แพ้กันนะคะ มาตรฐานหนึ่ง มาตรฐานหนึ่งนะคะทุกคนนี่นี่นี่มาตรฐานหนึ่งนะคะผลออกหนึ่งเก้าหกมาตรฐานหนึ่งก็เข้าเก้าแล้วก็หกสองตัวเลยนะคะมาตรฐานหนึ่งนี่ก็คือ สูตรเดินดีเหมือนกันนะคะต่อไปมาตรฐานสองนะคะมาตรฐานสองผลออกที่ หนึ่งเก้าหกก็มาที่หกนะคะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะแม้แต่งวดอ๋อ ไม่ใช่สิสามสิบธันวาคม อ่ะหลุดนะคะสำหรับมาตรฐานสองหลุดไปนะคะอันนี้คืองวด หน้านะคะอันนี้แอดทำไว้นะคะอันนี้สำหรับสูตรมาตรฐานสองเดี๋ยวก็ เดี๋ยวทำให้ให้โอกาสสูตรนี้สักครั้งนะคะดูต้นปีว่าจะเข้าไหมนะคะเออไปต่อนะ อ่าสูตร double A นะคะทุกคน สูตร double A เด่นบนนะคะใช้ร้อยบวกร้อยนี่นะคะสูตร double A งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะคะเดี๋ยวงวดหน้าก็ต้องให้โอกาสสูตรนิดนึงเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีมาก็หลุดไม่เยอะนะคะ อ่าสูตร double B ค่อยทำ อ่ามัดมัดใจสองนะคะมัดใจสองอ่าก็หลุดไปนะคะสำหรับเด่นบนเดี๋ยวก็เดี๋ยวทำต่อนะคะเพราะว่าก็ หลุดไม่ค่อยเยอะนะคะสำหรับสูตรมั่นใจสองก็ต้อง ก็ต้องดูว่าต้นปีสูตรมันจะเคลื่อนไหมหรือว่ายังไงนะคะ แต่แอดก็ยังมั่นใจในสูตรยิ่งสูตรเด็ดจริงนะคะทุกคนดูสูตรเด็ดจริงนะคะงวดที่ออกเก้าสามอันนี้แอดงวดงวดนี้แอดไม่ได้ลงให้นะคะที่แอดลงให้ไม่ทันนะคะแอดก็เลยลงตัวสรุปให้ไปนะคะอันนี้เก้าสาม ศูนย์เก้าสามก็มาที่สาม หนึ่งเก้าหกก็มาที่หกนะคะงวดนี้เดี๋ยวตามต่อนะคะสำหรับสูตรเด็ดจริงนะคะแอดก็ไม่ได้ลงให้เพราะว่าไม่ทันนะคะสำหรับสูตรนี้หลักร้อยแอดก็ไม่ได้ลงให้นะคะ นี่ หลักร้อยก็ก็เข้านะคะเข้าออกที่หนึ่งเก้าหกก็มาที่หนึ่งนะคะสำหรับ งวดที่หนึ่งเก้าอ่างวด งวดที่สามสิบธันวาคมนี้นะคะ อ่า อ่า เอส หนึ่งหลักสิบ หลักสิบนะคะงวดที่ผ่านมาออกหนึ่งเก้าหกเลขเก้านะคะหลักสิบก็เข้าอันนี้ไม่ได้ลงเพราะว่าไม่ทันก็เลยเดี๋ยวเอามาให้ดูช่วงหลังๆแล้วก็กัน อ่า สูตรประทับใจ สูตรประทับใจก็เข้านะคะนี่ เก้าหกก็มาที่หกสูตรประทับใจนะคะ สูตรปลดหนี้หลุดนะคะเดี๋ยวมาดูงวดหน้าอ่ะแต้มสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี แอดนะคะแอดก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะใครที่เล่นชอบเล่นหวยเล่นเบอร์ก็ขอให้ทุกคนได้โชคได้ลาภกันทั่วหน้าเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มแอดก็แอดไลน์ ด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปมีสูตรดีๆให้ทุกคนแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ